โอเค สวัสดีทุกคน นี่คือ footage ไม่ใช่ footage การอ่านสอนรับ old guard old guard คืออะไร old guard คือกองทัพของฝรั่งเศส ใช่ ของนโปเลียนนั่นแหละ ที่แบบสู้ไปยาวนาน ที่แบบยาวนานมากสงครามแรกๆ คุณต้องวิธีแรกของการได้โอกาสคือ KTR KTR คืออะไร คือกดไปที่หน้าสถิติอย่างนี้ที่กดไปเนี่ยตรงนี้ก็คือ KTR ต้อง10ขึ้นไป Dead Q Dead Radio 2คุณต้องช่วยเพื่อน51คนก็ไหนนี่ตรงนี้3คุณต้องผ่าน35เวฟห้ามตายเพราะพี่ดอกห้ามตายเด็ดขาดคือตายมาแม้แต่เวฟสักเวฟหนึ่งคุณอดได้เพราะพี่หลอกอดได้ก็เพราะว่ามันต้องอะไรเอาไว้4คุณต้องได้เหรียญตาตามที่เขากำหนดไว้แล้วเหรียญตาคืออะไรเกิดแบบนี้
Je charge. Ils arrivent. Ils arrivent. Ils arrivent. Je charge une grappe de raisin. Je charge une boîte à mitraille.
มาเดี๋ยวบอกคือได้ยังไงเดี๋ยวเปิดดู หนึ่ง เราต้องได้ โอเยเลอร์ นี่ โอเยเลอร์ สอง โอฟรอน สาม เอ็กซ์โพซิฟเรเทส สี่ DVD สิฟอง คาตาคอม ก็ตามนี้เลย นั่นแหละ แคมเปญต้องชนะ 30 รอบขึ้นไป 30 หรอก ชนะแคมเปญ 30 รอบขึ้นไป คุณสงสัยว่าผมจะอัดถึง CS 35 ไหม บอกเลยว่าไม่ เพราะผมมีฟุตเทจที่เตรียมเอาไว้อยู่แล้ว ก็อัดเมื่อหลายวันก่อนนะ
Je charge une boîte à mitraille.
ไปดูฟุตเทจกัน ลุก ปื้มความเสียเวลา ลามาก ไปกันนะ เฮ้ย ไปสิ โอเค ไปก็ได้ ได้ทั้งนั้นอะ เอ้ย กดผิด
Ich brauche einen Doktor. Ich habe Wunden. Ich brauche einen Doktor. Ich habe Wunden.
ฉันต้องการ old guard น่าจะคือความ อยากรู้ ละ Super guy old guard แค่นี้แหละ บ๊ายบาย